สองอาทิตย์ใช่ไหมครับผมแต่ว่าทุกคนเนี่ยได้มีความตั้งใจได้มีความโอ้โหเขาเรียกว่าฮึกเหิมมากๆนะครับผมอยากจะมาเรียนรู้และก็รักการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องนะครับผมผมเชื่อว่าทุกคนนะครับสามารถเป็นคนดีคนเก่งคนสำเร็จคนร่ำรวยมากขึ้นไปได้อย่างแน่นอนขอเสียงปรบมือให้กับคนเก่งทุกคนนะครับเย้โอเคครับสิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับในวันนี้นะครับผมผมบอกเลยว่าโอ้โหเป็นสุดยอดความรู้นะครับที่ผมเองเนี่ยได้นำมาปรับใช้กับตัวเองแล้วแล้วรู้สึกว่าเอ้ยอยากจะนำมาแชร์อยากจะนำมาแบ่งปันนะครับเพราะว่าตัวผมเองเนี่ย เอ่อเคยเป็นคนหนึ่งครับที่เคยกลัวมากๆครับผมในการที่จะมาออกกล้องแบบนี้ครับโอ้โหเคยเป็นคนแบบนี้ครับเพื่อนเคยจับเอ่อคือเขาเรียกว่าไข้จับสั่นนะครับเพื่อนเวลาออกมาหน้าเวทีก็ก็รู้สึกสั่นมากๆเลยนะครับผมแต่แต่ว่าวันหนึ่งนะครับตัวผมเองเนี่ยก็ได้พลิกผันตัวเองครับแล้วก็เขาเรียกว่าจากเด็กหลังห้องมาเป็นเด็กหน้าห้องครับแล้วก็เวลาครูถามอะไรก็จะยกมือยกมือยกมือนั่นเองนะครับผมโอ้โหตอนนั้นเป็นจังหวะที่คือผมถามตัวเองครับเพื่อนๆในในตัวเองนะในตัวเองว่าเฮ้ยฉันเนี่ย เอ่ออยากจะ คืออยากจะออกไปข้างหน้าจังเลยแต่ว่าทำไม่ได้ครับทำไม่ได้แล้วก็โอ้โหผมผมจะลุกจะนั่งจะลุกจะนั่งอยู่ประมาณเก้า เก้าถึงสิบครั้งแล้วครับเอ่อเก้าถึงสิบครั้งนะครับผมแต่ว่าครั้งที่สิบนะครับผมก็ลุกขึ้นมาครับแล้วก็ยกมือแบบนี้เลยครับอ่าแล้วก็โอ้โหตอนนั้นเป็นจังหวะที่เราได้ปลดล็อกมากๆเลยครับแล้วผมเนี่ยอยากจะนำมาแชร์อยากจะนำมาแบ่งปันซึ่งเป็นหนึ่งข้อดีๆนะที่อยากจะแชร์แบ่งปันทุกคนนะซึ่งข้อนั้นคืออะไรนะครับผมที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถปลดล็อกความกลัวสามารถที่จะทำให้คุณเนี่ยนะครับกลายเป็นคนที่เขาเรียกว่าทะลุทะลวงไปเลยนะครับเวลาได้พูดได้ได้พูดจาหรือว่าได้แสดงความสามารถในที่สาธารณะเนี่ยเรารู้สึกว่าโอ้โหไม่ไม่ไม่ต้องสั่นแบบนี้อีกแล้วนะครับเพื่อนๆโอ้โหเป็นเคล็ดลับที่สุดยอดที่ผมใช้นะก็คือว่า อย่างนี้ครับเพื่อนๆอยากจะแชร์แบ่งปันอย่างนี้นะครับผมว่านะครับคุณทุกคนนะครับผมเราเกิดมานะครับเป็นคนที่มีความเก่งของตัวเองครับมันเป็นคือผมอยากจะบอกว่าเฮ้ยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากข้างในครับเพื่อนๆไม่ได้มาจากข้างนอกนะเราเนี่ยโอ้โหพยายามที่จะไปหาสิ่งที่อยู่ข้างนอกตัวนะครับผมมาใส่ตัวไปเรียนเทคนิคการพูดไปเรียนเทคนิคต่างๆมากมายครับแต่ผมอยากจะบอกทุกคนครับว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จในด้านของการพูดนะครับ แล้วแล้วแล้วจะทำให้เราไม่ตัวสั่นนะมันเกิดจากโลกภายในของเราครับคือเราเนี่ยจะต้องสร้างความมั่นใจของตัวเองออกมาครับแล้วก็กล้าที่จะปลดล็อกซึ่งเคล็ดลับในวันซึ่งเคล็ดลับในวันนี้ที่ผมอยากจะมาแชร์แบ่งปันก็คือว่าให้คุณทำทั้งทั้งตัวครับ ทำทั้งทั้งที่คุณไม่พร้อมทำทั้งทั้งที่คุณตัวสั่นอยู่แบบนี้ครับเพื่อนๆแล้วก็ยกไปเลยยกแบบยกแบบไม่ทันรู้ตัวครับเพื่อนๆนี่แหละคือเคล็ดลับนะครับที่ผมอยากจะนำมาแชร์นำมา แบ่งปันทุกคนในวันนี้ครับเพื่อนๆอย่างที่ผมได้เคย ว่าไปเมื่อกี้สักครู่นะครับผมว่าตัวผมเองนะครับก็เคยมีโอกาสเป็นคนเคยเคยเป็นคนหนึ่งครับที่โอ้โหกลัวแล้วก็เป็นไข้จับสั่นมากๆแล้วแล้วก็ได้พลิกผันชีวิตตัวเองนะครับจากการที่ทำทั้งทั้งที่กลัวทำทั้งทั้งที่ไม่พร้อมเนี่ยแหละนะครับก็เป็นเคล็ดลับที่ดีมากๆครับที่อยากจะนำมาแชร์อยากจะนำมาแบ่งปันกับทุกคนในวันนี้นะครับผมแล้วผมเชื่อมากๆเลยนะว่า ถ้าทุกคนนะครับได้เอาเคล็ดลับนี้ไปใช้คือทำทั้งนั้นที่ไม่กลัวทำทั้งนั้นที่ไม่พร้อมทำทั้งนั้นที่ไม่อยากทำนั่นแหละคือโอกาสที่ดีที่สุดที่คุณจะควรมีครับนะครับวันนี้ก็อยากจะมาแชร์แบ่งปันทุกคนเพียงเท่านี้ครับผมวันนี้นะครับผมโค้ชบอสสอนทำอะไรก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับทุกคนเป็นคนดีคนเก่งคนสำเร็จคนร่ำรวยมากยิ่งขึ้นไปได้อย่างแน่นอนขอเสียงปรบมือให้กับคนเก่งทุกคนเลยนะครับเย้ บ๊ายบาย
เย้ปรบมือดังๆให้กับโค้ชบอสด้วยนะคะปรบมือดังๆให้กับโค้ชบอสด้วยค่ะยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะและก็บอกเลยว่าเป็นวัยรุ่นนะคะเป็นวัยรุ่นที่คือพูดง่ายๆว่าเราทุกคนนะคะหลายๆคนมีลูกแล้วนะคะก็พาลูกๆค่ะมารู้จักนะคะคนที่เป็นวัยรุ่นที่เขามีแนวคิดแบบนี้ค่ะจะสามารถทำให้ลูกๆของทุกท่านค่ะเขาเป็นคนที่เป็นทรัพยากรที่ดีของชาติได้อย่างมากๆเลยทีเดียวนะคะทุกคนจ๋าเนาะโอเคค่ะทุกคนสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะคะ